อันนี้ผักกาดธรรมชาตินะคะ ฉีดบำรุงของน้อยไปสามครั้งนะคะ อยู่ที่ไร่ของพ่อเรียนกินกบนะคะ หัวก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวน้อยถอนให้ดูนะคะ แขกกำลังถอนกันอยู่เลยนะคะ อันนี้ปลูกธรรมชาตินะคะทุกคน ของมันอยู่ใต้ดินนะคะ ต้องถอนมาดูอย่างเดียวนะคะ สุ่มถอนนะ หนุ่มๆก็กำลังขึ้นอยู่นะคะ
มันมาคนนี้อ่ะ มีใจนี้